อืม แต่ลูกสาวเรายังเขินๆอยู่ เออเสีย เสียง เสี่ยอาร์มรถ รถ เสี่ยอาร์มไทยรถแห่ เจ โอ หนึ่ง ครบ สองหมื่น ซับเรียบร้อย <laughs> เอาจริงเหรอ ก็เมื่อวานเห็นไปออกอยู่ช่อง เมื่อเมื่อวานนี้ให้ลูกสาวอยู่หน้ากล้องใช่ไหมให้ลูกสาวเออไปถ่ายลูกสาวอยู่หน้ากล้องลูกสาวก็ยกมือไหว้แล้วก็อ้อนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ อืม เจอแน่ค่ะ รถแห่แล้วก็ เออเหมาหนัง ครบสองหมื่นซับเรียบร้อยแล้วต้องเอารถแห่มาสอนในวันที่สามเอ็ด หกเจ็ดบอกแล้วอย่าท้าระบบอุ๋งอิง อ่า อ่า เอ่อภรรยาป่ามด โอเคจ้ะ ป่ามดอยู่ยาว อ่า ขอบคุณค่ะน้องอเล็ก แฟนป่าโมแฟนป่ามดอยู่ยาวนะพี่รันโอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่เออโอเคนะจำชื่อผิด มีเจ้าภาพบุกมาเซ็นสัญญาเออเล่นปีหกเก้าอีก โอ้โหปีหกเก้าเชียวเหรอ ก็เมื่อกี้ไง อืม น้องสุพจน์ก็เห็นแล้วเมื่อกี้อ่ะ อืม เอศูนย์สองสวัสดีจ้ะ อ่ะเป็นแฟนป่ามดค่ะ โอเคจ้ะ น้องนพดลสวัสดีครับพี่รัน น้องอเล็กเสียเสียเอ่อว่าเสี่ยอาร์มก็อยากจะลองระบบอุ๋งอิงยังไม่ถึงหกโมงเย็นเลยสองโอ้สองหมื่นแปดพันแล้ว เสี่ยอาร์มเขาจะได้เอารถแห่แล้วก็เซ็นสัญญาน้อง เอฟ จี สวัสดีจ้า โอเค รับทราบวัดเจลูกส้มโอวัดเจลูกอิดน้องน้องนงคราน น้องมาเซ็นสัญญาด้วยนะพ่อโจเริ่มจับมาเล่นเดอะซีรีส์เลยอ๋อ น้องมาเซ็นสัญญาด้วยแล้วก็มาจับเล่นเดอะซีรีส์เป็นเดอะซีรีส์เอ่อคลิปนั้น คลิปนั้นก็เป็นคลิปที่เป็นคลิปที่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 ไม่ทะลึ่งตึงตังใช่ไหมอืม วันนี้ชีแอดพรน้องพรภัย สองห้าหกสวัสดีจ้ะ อ่า ใครอ้อเก้าเจ็ดหนึ่ง ไปดูบ้านมา ไปดูบ้านมา เออไปดูบ้านมาไปดูบ้านใครอ่ะอืมนิกกี้เบียร์ชังคู่ รับโปรโมทไหมคะ อยากจ้าง รับโปรโมทไหมคะ อยากจ้าง น้องเอส เอ็มร้อยห้าสิบ <laughs> รับโปรโมทไหมคะ อยากจ้าง อืม รับโปรโมท โปรโมทสินค้าอะไรคะ ขอบคุณมากค่ะลูกส้มโอ น้องอานนท์อ่า น้องเอส เอ่อครูชุติมา สาวแอดสาวพิน คุณโน้ต คนเหนือชอบอุ๋งอิง อ่านามภาษาอังกฤษคุณเออหวัดดีค่ะ โอเคค่ะ อืมไหว้รอบห้องเลยนะคะ ครูไก่โพสต์มีมีแข่งกีฬาวันที่สิบสองรอดูน้องจะได้ไปร่วมไหม อ๋องานอ่างานกีฬาสีบ้านหนองคูนใช่ไหม ถ้าถ้าลูกสาวอยู่ก็คงลูกถ้าลูกสาวอยู่ก็คงก็คงก็คงรับถ้ารับถ้าเชิญโอ๊ย เออไม่หรอก เดี๋ยวเราค่อยดูก็แล้วกันนะพี่ดันวานะต้องเขาต้องถามพ่อโจอ่ะ อืม อืม เห็นไหมเสี่ยอาร์มตอนนี้สองหมื่น sub แล้วจ้ะ อย่าเราเล่นระบบลูกสาวอย่าเราเล่นกับ เอฟ ซี อีหลาน้อย เมื่อคืนเซ็นสัญญาช่องอาร์มไม่เดี่ยวบอสโจเว้าความหลังเรื่องลูกสาวน่าภูมิใจ อาร์มไม่เดี่ยวยังบอกต่อไปให้เดินหน้าอย่างเดียว เก็บเงินไม่ต้องสนดราม่าอะไรทั้งนั้น อืมสุดยอด แม่นอีหลี แม่นอีหลี แม่นอีหลีจ้ะ ขอบคุณค่ะน้องเอส ขอบคุณแอดพรภัย ช่องพี่นิกกี้ขอบตาดำพูดว่าต่อไปใครจะใส่ร้ายน้องอิงแซะเรื่องไม่จริง ไม่ใช่จะมาขอโทษ เพราะน้องถือสินค้าเจ้าของสินค้า เจ้าของสินค้าฟ้องร้องได้ อย่างหมดตัวเด้ <laughs> ต้องเอาแบบนี้จ้ะ ถูกต้อง <laughs> เอ้ย เดี๋ยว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 ปักหมุดซะหน่อย อืม เด้อุ้ยถูกใจหลาย คอมเมนต์นี้ อืม แป๊บนะจ๊ะ อืม อ่ะกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ถูก ถูกแล้วน้องเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า แล้วถ้าทำให้เกิดความเสียหายกระทบกับภาพลักษณ์สินค้า โดนหมดตัวแน่ๆ อืม โอเค ไปที่ช่อง เออ ปักหมุดก่อน อืม ใช่ถ้าเออ ใช่เถ้าแก่ฟ้องได้ อืมเถ้าแก่น้อย โอ้ยนี่ก่อนถูกแล้วน้องเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า และถ้าทำให้เกิดความเสียหายกระทบกับภาพลักษณ์สินค้าโดนหมดตัวแน่ โดนแน่จ้ะ <chuckles> เออ ถ้าถ้าเป็นศิลปินที่ไม่มีสินค้า ถ้าไม่มีถ้าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ เอ่อ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ อะไรก็แล้วแต่เหอะ คุณจะย่ามใจ หรือเขาอยู่ในสังกัดคณะ แต่ละคณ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 ะเขามีสังกัดเขามีต้นสังกัด แล้วก็อยู่ที่ผู้บริหารเขาจะจัดการ แต่ที่เขาปะปะปะปล่อยละเลยมาก็ถือว่าเขาให้โอกาสน่ะ เออ ก็ถือว่าเออเออปล่อยปล่อยไปเหอะ แต่ตอนแต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแล้วนะ เขาจะเอาเขาจะเอาแบบเขาจะเอาตัวอย่างแบบสาวน้อยนะ เขาจะเอาตัวสาวน้อยเป็นแบบอย่างนะน้อง เอส โอ เอ็ม สวัสดีจ้ะ อืม เพราะฉะนั้นโดนหมดตัวแน่ๆ อืม ต้องเล่นมันต้องแบบนี้แหละ ต้องแบบนี้แหละ ช่องพี่นิกกี้ขอบตาดำพูดว่าต่อไปใครจะใส่ร้ายน้องอุ๋งอิงแซะเรื่องไม่จริง ไม่ใช่มาขอโทษเพราะน้องถือสินค้าเจ้าของสินค้าฟ้องร้องได้หมดตัวเด้ เออ แล้วก็กำนังคลินิกด้วยเห็นไหมล่ะ ใช่ไหมกำนังคลินิกด้วยกำนังคลินิก ตอนนี้มีกำนังคลินิก แล้วก็ที่ลูกสาวเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่คือกำนังคลินิก แล้วก็กำนังคลินิกนี่อ่ะคู่กับน้องโจ ใช่ไหมคู่กับพ่อโจ แต่นี่แบรนด์สาวน้อยนี่คือลูกสาวเราคนเดียว อ่า <laughs> อันนั้นก็บ่ฮู้บ่หันเด้ น้องอนันดา พี่รันถ้าหมดตัวแล้วพวกเขาจะเอาเงินที่ไหนมาทำอะไรครับ เออ มาลายวนใช่ไหมเอ้าอันนั้นก็บ่บ่ฮู้บ่ฮู้บ่หันเด้ เออบ่ฮู้บ่หันเด้ ขอบคุณน้องพรภัยขอบคุณน้องชวีวัน อันนั้นเฮาก็บ่ฮู้ดอกจ้ะอืมบ่ฮู้บ่หันบ่เห็นดอกค่ะเอาเอาหูไปนาเอาตาไปให้ อืม เออบ่บ่รับรู้ทั้งนั้นแหละจ้ะขอบคุณมากจ้ะน้องโน้ต เอออีกันกัน <laughs> มันรอหมายสารเรียก <laughs> โอเค อืม เออ ถ้ามันมาพิมพ์ตอนนี้สิ เออ ถ้ามันมาพิมพ์ตอนนี้นะ พี่รันว่ามันมันคงจะรู้ตัว มันคงจะไม่กล้าพิมพ์แล้วล่ะ พี่รันว่านะ อืม มันคง อืมอีทะแบะทะแบนเลยแหละ มันคงไม่กล้าพิมพ์แล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมอ่ะ เพราะมันรู้ อืม วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหามีการอบรม เจ โอ สอง ทีมขอนแก่นพ่อเอกแม่หน่อย อุ๋งอิงจะมาร่วมงานในการอบรมด้วยรับรองคนเยอะแน่ แน่นอนจ้ะคนมาเยอะแน่ๆอยู่แล้วจ้ะ